ทำนายดวงชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนนะคะ ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนตุลาคม 2567 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ดวงชาวราศีมีน กับชาวลัคนามีนในเดือนพฤศจิเนี่ยถือว่าดวงตกนะตกหนักด้วย เหตุจากแบบเป็นช่วงที่คุณเนี่ยต้องชดใช้กรรมเก่า เป็นช่วงเวลาของการชดใช้กรรมเก่าอะ สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย มันจะมีคนไม่ดีมาตามจีบมาตามตื้อคุณ เท่าที่ดูจากไพ่ชุดนี้คุณมีเกณฑ์จะโดนทำเสน่ห์มีเกณฑ์จะโดนทำของ จะถูกเพศตรงข้าม ทำเสน่ห์ ให้ระวัง คุณจะมีความผิดหวังอะทางด้าน การงาน ในบางท่านเนี่ยนะ ถ้าดูจากไพ่ชุดนี้มันจะมีคนที่ สอบตกอกหักโดนไล่ออกเปลี่ยนงานย้ายงานเข้ามา บาง คนที่เป็นนักเรียนนักศึกษา ท่านที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยคะแนนสอบแย่ มีสิทธิ์สอบตกโดนรีไทร์ โดนไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยท่านที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเนี่ยแหละปัญหาหนักๆเข้ามาให้เครียดช่วงเดือนพฤศจิกายนน่ะท่านจะมีปัญหา ท่านจะมีปัญหาในเรื่องการเรียนการงาน บางท่านก็โดนไล่ออกจากงาน ต้องหางานใหม่ บางท่านก็สอบตก โดนรีไทร์ธุรกิจการงานของคุณน่ะที่คุณกำลังดำเนินอยู่ ธุรกิจการงานของคุณที่คุณกำลังดำเนินอยู่เนี่ย ขอให้คุณเนี่ยประหยัดแบบขีดสุด แต่ท่านที่เพิ่งเลิกกับแฟนไปอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ จะได้คืนดีกันนะสำหรับท่านที่เพิ่งเลิกกับคนรักไป นี่คือช่วงเวลาที่คุณน่ะจะได้คืนดีกับคนรัก ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะได้ไปเริงราตรีได้ไปสนุกสนาน อาหารดีดนตรีไพเราะ เป็นการเดินทางที่สนุกสนาน ได้กินเหล้า ฟังเพลง อาหารอร่อย อาหารทะเล อาจจะได้ไปล่องเรือแม่น้ำหรือได้ท่องเที่ยว สนุกคึกคัก ได้ไปเที่ยวผับ ได้ไปเที่ยวบาร์ มีคนมองว่าคุณน่ะเป็นคนหยิ่ง คุณมีความทุกข์ คุณมีความเครียดค่อนข้างมาก แต่คุณเลือกที่จะหาความสุขกับการท่องเที่ยว การฟังเพลง ในด้านความรักเนี่ยให้ระวังจะเจอคนมาหลอก เพศตรงข้ามที่เข้ามาติดพันเนี่ยเป็นแค่เพื่อนเล่น เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่แบบเข้ามาจีบแบบเหมือนกับว่าเป็นคนเจ้าชู้มาจีบ อีกฝ่ายนึงเนี่ยเหมือนกับเล่นๆกับคุณน่ะ คุณควรจะ หางานทำดีกว่า เพราะว่าดวงคุณมีเกณฑ์จะได้งานทำ ท่านที่ตกงานน่ะมีเกณฑ์จะได้งานทำ ท่านที่มีปัญหาในเรื่องเรียน บอกได้เลยว่าเรียนจบช้า คนที่กำลังตกงานน่ะจะได้งานทำ สำหรับท่านที่กำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ย มีโอกาสสอบตกเยอะมาก แต่ว่าคุณจะได้ท่องเที่ยวเฮฮาสนุกสนานปาร์ตี้ คุณอาจจะมีปัญหากับเจ้านาย มีปัญหากับคนรวย แต่ว่าเพื่อนๆจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ในเดือนพฤศจิกายนคุณควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆ มีดวงที่ว่าคุณน่ะจะได้เจอคู่อริจากอดีตชาติ เป็นช่วงที่คุณใช้จ่ายเงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยเลยแหละ คุณจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพด้วยนะ จะมีปัญหาทางด้านสุขภาพเข้ามา ไพ่เตือนว่าคุณน่ะควรจะใช้เงินให้ประหยัดเพื่อที่ปัญหาที่ว่ามันหนักอยู่แล้วอ่ะมันจะได้ไม่หนักขึ้น เพราะว่าคุณจะมีปัญหาทางด้านการเงินในเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ แล้วก็มาดูกันต่อนะคะ คุณจะได้รับ ของขวัญอันมีค่าจากเพศตรงข้าม ท่านจะได้รับของขวัญที่มีค่าจากเพศตรงข้าม ให้ระวังจะถูกเพื่อน อิจฉาริษยา จะถูกเพื่อน แกล้ง ถูกเพื่อนอิจฉา ถูกเพื่อนแกล้งได้ คุณงามความดีที่คุณเคยสะสมมาเนี่ย จะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคต มีคนอะทำให้คุณโกรธ อาจจะทะเลาะกับเพื่อนก็ได้นะ แล้วก็ร้องไห้อะไรเงี้ย มีคนทำให้คุณโกรธ ทำให้คุณเสียใจ ความดีที่คุณเคยสะสมบุญอะมันมี คุณงามความดีที่ท่านเคยสะสมบุญบารมีมาเนี่ย จะทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานอย่างมาก ในบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะ การมีลูก การตั้งครรภ์ คุณจะได้รับการอโหสิกรรมนะ ศัตรูเนี่ยจะอโหสิกรรม คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณเนี่ยแหละ คนผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า ผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องการงาน คุณควรจะรักษากฎหมายด้วยนะ อย่าพยายามทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย ไม่งั้นตัวเองจะเดือดร้อนน่ะ ถ้าคุณทำอะไรที่ผิดกฎหมายอ่ะ คุณจะได้รับความเดือดร้อนในภายหลังแน่นอน สำหรับท่านที่ อยากจะดูดวงในเดือนตุลาเนี่ย ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ คุณควรออกกำลังกายอ่ะ พวกแบบใช้แรงเยอะๆ ชกมวยวิ่งเวิ่งเนี่ย ช่วงปลายปีเนี่ยจะได้ข่าวดีในเรื่องการงาน งานที่คุณวางแผนเอาไว้เนี่ยมันจะสำเร็จ เนี่ย new job new job career สำหรับท่านที่ตกงานอยู่เนี่ยจะได้ new job เนี่ย สำหรับท่านที่ตกงานอยู่คุณกำลังจะได้งานใหม่นะ แล้วก็เป็นงานที่ดีด้วย ผู้ชายที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะได้ทำงานร่วมกับคนที่คุณจะได้ทำงานร่วมกับคนที่แบบรวยมาก ซึ่งคนคนนี้มีทรัพย์สินมรดกเยอะ แล้วก็ งานที่คุณทำเนี่ยนะ จะมีคนน่ะมองเห็นความเขาเรียกว่างานที่คุณทำเนี่ยจะมีคนมองเห็นถึงคุณค่าในงานที่คุณน่ะกำลังทำ อาจจะมีช่วงเวลาที่ดีในเรื่องงานที่ว่าจะมีชื่อเสียงโดดเด่นในเรื่องการงาน บางสิ่งเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จทางด้านการงานน่ะแบบฟุกๆอ่ะ เหมือนไม่ค่อยตั้งใจทำงานเท่าไหร่แต่ว่าในงานที่คุณทำอ่ะมันมีคนมองเห็น แสดงว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ ทักษะพิเศษเฉพาะตัว อาจจะเป็นการเขียนนิยายการเขียนหนังสือ ก็ได้นะ เป็นงานที่ว่า จะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว เนี่ยคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนนะเนี่ย friend get it together with friend คุณจะได้เพื่อนที่ มิตรแท้ประกันภัยอ่ะคุณจะได้เพื่อนที่ดีเขาเป็นคนที่จะช่วยคุณ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะมีการท่องเที่ยว short journey อาจจะเป็นการเที่ยวในจังหวัดอ่ะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะได้ท่องเที่ยว เป็นการท่องเที่ยวในละแวกบ้านอ่ะหรือจังหวัดใกล้เคียง จะมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้น เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามด้วยนะ สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็จะเป็นไปได้ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันก็จะเป็นไปได้ คุณจะได้รับอาหารที่ดีมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รางวัลด้วย ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะได้ อาหารดีดนตรีไพเราะ ได้ทานอาหารชีวจิต ได้ทานอาหารที่มีประโยชน์ คุณจะได้รับประทานอาหารที่ ได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์อาหารที่ช่วยให้ ร่างกายเนี่ยมันดีหรืออาจจะหมายถึงอาหารเสริม คุณอาจจะไปซื้ออาหารเสริมมากินได้ทานอาหารเสริมดีๆ ทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้น ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเข้ามานะ คนที่ตกงานอ่ะเนี่ยใบเนี้ย New Job Career เนี่ยท่านที่ตกงานอ่ะจะได้งานทำแน่นอน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ